2020 ก็ไม่ต่างอะไรกับปีๆอื่นที่ผ่านมาเนาะ ก็แค่ ทำไมเปิดใช้งานไม่ได้อะ มีคนไหนใช้งานอยู่เหรอ อ๋อ เปิดใช้งานไปเลย สังหารศัตรู critical 4สังหารด้วยระเบิดฟักทอง10เก็บดวงวิญญาณ2สิ ปะ งั้นเดี๋ยวเราไปเก็บดวงวิญญาณก่อนเลยปะ โอเค แล้วเราก็เข้ามาสู่เกมมาที่เรียบร้อย ตัวที่ผมจะเล่นก็ เราต้องฆ่าใช่ปะไม่ critical ด้วย เล่น sniper แล้วกัน sniper มีคีย์ปะวะ เล่นชัวร์ๆก็ soldier ปะ กดปุ่มผิด
The control point is being contested.
ก็บรรยากาศใน 2020 ก็ ไม่ต่างจากปีที่ผ่านมาเลยนะ จากที่ผมดูอะ ต่างก็แค่มีนู่นนี่เพิ่มนิดหน่อย นิดหน่อยจริงๆ คือแบบรูปแบบการเล่นก็เหมือนเดิม ก็สนุกเหมือนเดิมอะครับ งั้นเดี๋ยวเราไปกันเลย ไม่ด่านนี้ดีกว่าที่เราเจอกัน2คน โอ้เวท ยิงไม่ค่อยโดนด้วยสิ อ่ะ วิ่งฉับฉับฉับ จะฉับวะนายฉับ ไฮโลตัวนี้มัน ถอน damage ไม่ได้พกปืนมาด้วย อ้อ กราฟฟิตี้เหรอแวว อ้าไม่ถึง แวว วิ่งอย่างนี้ก็ได้วะ ติ้ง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 หุย sorry sorry วิ่งวิ่งอยู่ทำไมเอาวิ่งดิ กราฟฟิตี้กำลังจะหมด วงแหวนระเบิด โถ่ ยิงระเบิดไม่ทัน เอาตัวเกา ว้าว ชาร์จชาร์จ งั้นเดี๋ยวผมข้ามไปตอนทำภารกิจ ใกล้เสร็จเลยแล้วกัน อ้า ตายไปซะ แทงหลังมันเพื่อน มาวัดดวงกันเลยมา ไหนๆก็เข้ามาชิดกูละ ว้าย หุย สวย-111แก้วอะ ตายไปซะ ตายไปซะ ขอบคุณสำหรับดวงวิญญาณ ตายไปซะขอบคุณสำหรับดวงวิญญาณ โถ่เอ้ย critical อะ จากทนาย damage รุนแรงอยู่แล้ว damage คูณอีกอะ โดน sniper อะ คือขอบคุณสำหรับดวงวิญญาณ โถ่เอ้ยแต่ไม่ทะลุ อ้อ เวทกวนตีนอีกแล้วเหรอ มันทำให้ sniper ไม่แม่นยำ จากที่คนเป็นคนไม่แม่นอยู่แล้วยิ่งไม่แม่นเข้าไปใหญ่ เฮ้ย alert rocket jump เหรอ773เหรอ ขอบคุณสำหรับดวงวิญญาณ Victory ไม่เป็นไรนะสวยๆอ่ะ ตึงเตเด ไปเดี๋ยวเราไปเก็บแต้มจนกว่าจะ ครบเลยแล้วกัน
We have secured the control point.
แตก ขอบคุณสำหรับวิญญาณ เฮ้ย ประตู ไปไหนกันเนี่ย เอา สมุดเวท เอาเวทก่อนไป โอ้ ไปตรงนั้นเพื่อเอาไอ้ดวงวิญญาณนี้อ่ะดวงตานี้อ่ะ ของทีมเรา เจ๋ง ขอวิญญาณเยอะๆ
Alert. Our control point is being captured.
โอ้เวรละ ดีนะเอาเพิ่มเลือดมา ออกมาดิ โถ่ไม่โดน หัวเล็ก ให้ช็อตยากอีก ขอบคุณสำหรับดวงวิญญาณ โอ้ โอ้มาจากไหนอ้อ ของรางวัล กูโดนแน่กูโดนแน่ ว้าย มาจากไหนมึงมาจากไหน มึงเป็นใครใครเอามึงเข้ามา โถเกือบไปแล้วเชียว ไม่ทัน โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยแอะ เฮ้ย เจ็บหลังเจ็บหลัง ไหวละ วิ่งรันรัน มินิครี โทษทีเพื่อนช่วยไม่ทัน ก็มา มึงก็มา เวทเหรอ โอ้เจ็บ เวทก็เจ็บเหมือนกันนะเนี่ย เราควร ไปยึดจุดแคปชัยไหม Position เอ้า แค่นี้ก็ได้เหรอ คิดว่ามึงมีมีดคนเดียวเหรอ อ๋อ
A gargoyle has arrived!
มึงขึ้นไปได้ยังไงป้อม หลบ เหลือเท่าไหร่น่ะโอ้โหเหลือ 95เหลือ1 นาทีอ่ะ ถ้าเราไม่ได้กำจัดมันมันจะชนะเอานะ เหมือนเห็นดวงวิญญาณ ขอบคุณสำหรับดวงวิญญาณ อีกนิดเดียวเท่านั้น50
Mission ends in 60 seconds.
สวย แค่ไม่กี่ดวงแค่4ดวงเอง แอะ
Ends in 30 seconds.
โอ้ยดวงวิญญาณกับเฮฟวี่ไม่เอาหรอก แล้วแต้มมาจากไหนวะ
5, 4, 3, 2, 1.
The wheel of fate is a fickle mistress.
Alert.
Super speed!
Super speed เฮ้ย ขอบคุณสำหรับดวงวิญญาณดวงนี้ แย่ว่ะ You fail. กด F2 เพื่อใช้งาน คลิกเพื่อส่งผล ยอมรับเรียบร้อย
Competition begins in 10 seconds.
ตกลง
5, 4, 3, 2.
Russian Village Boys.
แพ้
I don't care where are you from. Let's destroy your